วิธีการสตาร์ทนะครับให้เราบิดกุญแจค้างไว้รอให้ไฟแดงขึ้น เวลาไฟแดงขึ้นเสร็จปุ๊บเรามาดึงวาล์ว เวลาดึงวาล์วเสร็จปุ๊บให้เรา บิดสตาร์ท แล้วปล่อยวาล์ว เวลาสตาร์ทเสร็จปุ๊บไฟแดงจะดับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการยกต่อไปจะเป็นวิธีการยกดัมนะครับให้เรากดมาข้างหลัง เพื่อที่จะยกกระบะขึ้น จุดเด่นของมันคือเวลาเราดัมอ่ะเราสามารถทยอยดัมได้เพราะว่าส่วนมากหน้าไซต์งานอ่ะเขาจะไม่ดัมเป็นกองเขาจะทยอยดัมสมมติว่าตรงนี้คิวหนึ่งใส่ได้ห้าคิวสมมติว่าใส่ได้ห้าคิวจะดัมกองละคิวเราสามารถทยอยดัมได้